สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาบ่าย สองโมงตลาดกำลังจะเปิดนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ Top Money นะครับ Top Money In นะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ซึ่งจะเป็นตัวที่มีเงินเข้าเยอะ แล้วก็เป็นที่นิยมของตลาดกันนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นตัว DELTA นะครับ DELTA นั้นก็วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง สี่สิบสอง นะครับ บวกขึ้นไปถึง สี่สิบสอง บาทนะครับ ซึ่งก็ถ้าดูจาก buy volume ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ sell volume ก็อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ข่าวดีๆนั้นก็ยังคงยังคงไม่มีอะไรนะครับ ก็มียังคงไม่มีนะครับ ก็เป็นแนวโน้มของการเก็งกำไรทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้นบวกไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าขึ้นมาสูงนะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือนก็บวกไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นจังหวะการขึ้นมาตามลักษณะนะครับ แล้วก็มี พี อี ที่ เจ็ดสิบห้าจุดห้าเก้า เท่านะครับ ซึ่งตัวลักษณะของธุรกิจก็จะเป็นการผลิตจำหน่ายด้านการจัดระบบส่งกำลังไฟฟ้านะครับสำหรับตัว DELTA นะครับที่เป็น Power Management Solution นะครับ รวมถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางประเภทนะครับ พัดลมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีหลายๆสิ่งหลายอย่าง มีโซลาร์เซลล์ มี solenoid นะครับ มีผลิตต่างๆในในในทั่วโลกนะครับ ก็อยู่ในทั้งเอเชียยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทำธุรกิจออกมาได้มีรายได้ดีนะครับ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไป เราจะเข้าไปดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้นมีโอกาสไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว DELTA นะครับ ซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะนั้นจาก time frame day นะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะจากตรงนี้ไปก็จะมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ก็คือราคาถึง แปดร้อย กว่าบาท แปดร้อย บาทนะครับ ราคาของ DELTA ก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือถ้าเราดูจากการขึ้นลงของกราฟนะครับ เบ็ดเสร็จของราคากับเวลาเทียบกันนะครับ ก็เมื่อไรก็ตามที่ราคาสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression เมื่อไรก็ตามที่เข้ามาในกรอบสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด ก็จะขึ้นไปสูงสุด ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปถึงสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของ DELTA ก็มีโอกาสที่จะไปที่ แปดร้อย บาทนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็มาอีกไม่กี่วันนะครับ ถ้าเราเข้าตอนนี้ก็คือราคาที่ หกร้อย กว่าบาทนะครับ คืออยู่ที่ หกร้อย ห้าสิบแปดนะบาทนะครับ ตัวนี้ก็มีอนาคตที่ดีนะครับสำหรับตัว Delta นะครับ มีโอกาสที่ขึ้นไปถึงที่เราเห็นนะครับก็คือใกล้ๆ แปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราดู time frame week ล่ะจะเป็นยังไง ถ้าเป็น time frame week นะครับเขาก็ยังคงมีโอกาสขึ้นไปได้อีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือจุดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ linear regression ด้านบนตรงนี้นะครับ ราคาที่ประมาณสัก เจ็ดร้อยสิบสาม บาทนะครับใน time frame week แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเขายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ แล้วก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ linear regression นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเกิดราคาเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ ไม่ทราบว่าเขาจะหยุดอยู่ที่ตรงไหน แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเราจากตรงนี้เราดู ซี เอช โอ ตรงนี้ก็ราคาก็ยังคงอาจจะ sideway ขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะทำกำไรให้กับเล็กน้อยนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าดู time frame day เขาบอกว่ามันจะไปที่ประมาณสักเจ็ดแปดร้อย บาทได้ทีเดียวนะครับสำหรับตัว Delta นะครับ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับ เพราะว่าเรา ก็นำให้นำมาให้ท่านได้ดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ตอนนี้ก็คงบวกลงไปเหลือ หลังจากที่เปิดตลาดมานะครับ ก็ ลดลงไปเหลือ สามสิบสี่ บาทนะครับสำหรับตัว Delta ก็ขึ้นเร็วลงแรงนะครับ ราคา หกร้อย กว่าบาท ก็ดูที่ bid offer ก็จะเห็นว่าฝั่งฝั่ง bid นั้นก็ยังคงมีแนวต้านสูงสุดที่ สี่สิบแปด บาทไอ้สี่อ่า สี่ สี่หมื่นแปด นะครับ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะสวิงกลับลงมานะครับถ้าเกิดว่าถ้าดูจากตรง bid offer ก็จะเห็นว่าจะมีแนวโน้มมาทางฝั่ง offer นะครับ เนื่องจากว่าอยู่ที่ หกร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ก็มีโอกาสที่สวิงมานะครับ ทางฝั่งนี้ก็มีอยู่ดูกันมีการต่อต้านกันนะครับ ก็ หกร้อยหกสิบ กับ หกร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับถัดมานะครับ บี SCB นะครับ SCB วันนี้ก็มี Money Top In เข้ามาเยอะนะครับ ก็ SCB ก็จาก สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สาม แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สอง นะครับ มี พี อี อยู่ที่ แปดจุดหกเจ็ด นะครับ ก็ถือว่ามี พี อี น้อยนิดเดียวนะครับ ซึ่งถ้าไปดู จาก buy volume กับ sell volume ก็จะเห็นว่า buy volume อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ sell volume อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุด ห้าแปด นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็จะมีแรงต้านนะครับ อยู่ที่ฝั่ง offer นั้นอยู่ที่ล้านกว่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหก บาทนะครับ ก็จะมีแรงต้านสูงอยู่ตรงนั้น แต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้นั้น Top Money In เข้ามาในตัว SCB แล้วก็ราคาบวกขึ้นไป สองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเราดูจากแนวโน้มตรงนี้ก็ถ้าเกิดเราเล่นแบบแนวโน้มใกล้ๆก็น่าจะลงทุนในราคาที่เป็นกำลังเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัว SCB ยังไงก็ต้องเข้ามาดูนะครับใน ตัวของเขานะครับว่าเขาจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้อย่างไร เพราะว่าจากจังหวะนี้เราจะเห็นเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาจะต้องสวิงตัวกลับขึ้นมา แล้วก็ค่อยมาชนเส้นสองร้อยวัน ก่อนที่จะเหวี่ยงตัวลงมา อีกครั้งชนตรง linear regression ก็จะเหวี่ยงตัวกลับขึ้นไป เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเราก็เก็งกำไรได้จากจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า บาท ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบสาม บาท หรือ สิบสี่ บาทนะครับ ถ้าเราจะทำกำไรระยะสั้นก็ประมาณนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เมื่อไรก็ตามที่อยู่จุดสูงสุดเขาจะลงมาต่ำสุดนะครับ เมื่อต่ำสุดของกรอบ linear regression เสร็จปุ๊บเขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ สุดท้ายต้องทนถือให้ได้นะครับ บริเวณนี้ครับ ก็เป็นจุดที่รองรับแล้วก็สามารถที่จะ พุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบ กว่าบาท หนึ่งร้อยสิบสาม บาทได้นะครับ ก็ทำกำไรระยะสั้นแบบนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะดูในระยะยาวก็ต้องไปดู time frame week นะครับว่าในระยะยาวเขามีโอกาสที่จะทำอะไร ก็ทำกำไรที่จะ มากกว่าเดิมขึ้นไปที่ราคานะครับ จะดูก่อนนะครับ ราคาสูงสุดของตัว time frame week บอกว่าจะมีราคาไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ แต่ว่าอีกนานเท่าไหร่ก็อีกประมาณสัก สี่ห้า เดือนข้างหน้านะครับ ก็คือปลายปีถึงต้นปีหน้านะครับสำหรับ SCB นะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ทราบตามความเป็นจริงของเขานะครับ ท่านก็ดูได้จาก แนวโน้มของกราฟของอะไรต่างๆ แล้วของตัว เอส ซี โอ นะครับ ก็เราก็ประเมินประเมินว่ามันจะไปทางด้านนั้นนะครับ ก็คือแน่นอนว่า จะมีอนาคตไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ มีอนาคตสดใสนะครับสำหรับ SCB อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับ ใช้สติพิจารณาเยอะนะครับว่ามันจะเป็นไปอย่างนั้นแบบเราบอกไปได้หรือเปล่านะครับ ก็คือว่าเขาจะพุ่งขึ้นไปชน ราคา หนึ่งร้อยสิบสาม บาท แล้วก็ย่อตัวลงมาก่อนที่ดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเส้นสองร้อยวันอยู่อยู่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวเส้นสองร้อยวันจะเป็นตัวแนวต้านนะครับ นี้เราก็นำเรียนให้ท่านได้เข้าใจกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นของช่วง ของ ราคาที่เข้ามาก็จะเป็นของแบงก์อีกแบงก์นะครับ ก็จะเป็น BBL BBL วันนี้ก็บวกไป สอง บาทนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ถ้ามาดูทางฝั่งของ Bid Offer ของของ Buy Volume อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Sell Volume อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองตัวก็บ่งบอกว่าราคานั้นก็แน่นอนว่าราคาก็จะมาฝั่งทาง sell แต่ประเด็นก็คือว่า เขามีแรงซื้อนะครับ มี Money In เข้ามา เพราะนั้นราคาบวกไป สองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ถ้าดู Bid Offer ก็จะเห็นว่าเขามีแรงต้านอยู่ที่ล้านนะครับ มี volume อยู่ล้านประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ เพราะนั้นราคาก็คือมีโอกาสที่จะมาฝั่งทางทางฝั่ง offer ได้นะครับ มาที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท จะเป็น แนวแนวรับสำคัญหมายว่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับคือถ้าเกิดตอนนี้ก็คือแนวรับสำคัญก็อยู่แนวรองรับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทแล้วก็แนวต้านก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทก็คือจะเป็นช่องว่างให้วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ในจังหวะแบบนี้นะครับถ้ามาดูที่สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมี พี อี อยู่แค่ เก้าจุดห้า เท่า เก้าจุดห้าหนึ่ง เท่านะครับก็ถือว่าเล็กน้อยแต่ว่ายังคงน้อยกว่ายังคงมากกว่า SCB นะครับเพราะฉะนั้นในสองตัวนี้ท่านก็เลือกเอานะครับว่าจะเราจะเอาลงทุนในเงินที่ทั้งน้อยกว่าแล้วก็มี พี อี น้อยกว่านะครับแต่การขึ้นของราคา ก็ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกเล็กน้อยนะครับส่วนถ้าไปดู บี บี BBL แล้วจะเป็นอีกเท่าไหร่นะครับ BBL ก็ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับจังหวะทุกอย่างบอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับเพราะนั้นตอนนี้ราคามีการย่อตัวลงมาเพราะว่าถ้าดูจากแท่งเทียนที่มีไส้เทียนเป็นโดจิแล้วก็ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนก็หมายความว่าในวันถัดไปก็มีโอกาสต่ำลงมานะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เราก็อาจจะรอจังหวะที่รอรับที่ราคาที่ประมาณสักลงไปกว่านี้ก็ได้นะครับที่ราคาร้อย น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบ บาทได้นะครับเราจะอาจจะเป็นตั้งรอรับที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทได้นะครับเพราะว่าพอจังหวะที่เขาลงมาเสร็จเขาก็จะค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปที่ไปด้านบนก็คือไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับ BBL ซึ่งถ้าเราเก็งกำไรจากตรงนี้ก็คือช่วงจังหวะราคานี้ถึงราคานี้นะครับก็จะเป็นจุดที่จะทำกำไรกันนะครับก็คือต้องทำกำไรจากตรงนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ราคานะครับเมื่อราคาเทียบกับเวลานะครับผกผันกับเวลาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบของ linear regression เมื่อต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดเมื่อสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดก็เป็นแนวนี้นะครับเมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดแต่ว่ามีการย่อตัวระหว่างทางแล้วก็จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งจะก็จะเป็นแบบนี้นะครับในการขึ้นลงของราคาเพราะฉะนั้นถ้าเราด้วยความมั่นใจเราก็จะไปดูว่าตัว time frame week จะช่วยช่วยให้เรามั่นใจได้ยังไงนะครับก็กลับเข้ามาดูนะครับว่า time frame week นั้นมีโอกาสที่กำลังชนเส้นสองร้อยวันพอดีก็ถือว่าเป็นแนวทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับก็กำลังเป็นการทดสอบแล้วก็ สำหรับวีคนี้ก็คือเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับก็หมายความว่าในวันในวีคถัดไปก็จะมีโอกาสเป็นแท่งเทียนสีเขียวแล้วราคามากกว่าเดิมนะครับนี่ก็คือจังหวะขาขึ้นของ แนวโน้มของราคาเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าสามารถพุ่งชนเส้นสองร้อยวันไปได้นะครับเขาก็จะไหลขึ้นไปที่บริเวณสูงสุดของ linear regression ก็คือราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจังหวะสั้นๆนี้ท่านคิดว่าท่านจะ เก็งกำไร BBL จาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้หรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาเองนะครับว่าเราก็ไม่ได้มาเชิญชวนให้ท่านลงทุนแต่อย่างใดแหละแต่ว่าเรานำเทคนิคและต่างๆ มาให้ท่านได้รับทราบนะครับว่ามีอนาคตอันใกล้อย่างไร ก็กลับไปดู Time Frame Day นะครับแล้วก็กลับเข้าไปที่หน้าโค้ดของเขานะครับหน้า ranking ของเขานะครับก็ตัวถัดมานะครับตัวที่สี่นะครับก็คือ AOT AOT วันนี้มี Money In เข้ามาเยอะนะครับเป็นอันดับที่สี่นะครับก็ดูจังหวะก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับก็มาดูที่ สี่ เดือนที่ผ่านมาก็ทำบวกขึ้นไปที่ สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมี พี อี ไม่มี พี อี นะครับแปลว่ามี P ทับ บี อี นั่นอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะครับโดย พี อี ของ AOT นั้นไม่มีนะครับเราก็ก็คือว่าตัวนี้ก็คงอีกนานกว่าจะมี พี อี ให้เห็นนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าดูข่าวสารต่างๆเขาก็ยังคงมีแนวโน้มแล้วก็เป็น Windows Dressing นะครับก็ตอนนี้ก็คือเป็นการช่วงของการตักตวงนะครับของของราคานะครับมาดูที่ buy volume นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามี buy volume มีความต้องการของตลาดสูงนะครับกำลังกำลังก็คือว่าพยายามบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยมี sell volume อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าดู bid กับ offer ก็จะเห็นว่ามีทาง bid นั้นรองรับอยู่หนาแน่นนะครับอยู่ที่ล้านกว่าๆอยู่ที่ราคา สามจุดสาม เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางฝั่ง offer นั้นก็จะมีเป็นเป็นแบ่งเบาเป็นระยะระยะนะครับก็มีล้านอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วก็มีล้านอยู่ที่ สี่สิบ เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า แล้วก็ เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยวิ่งไปทางฝั่งฝั่ง offer นะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปได้อีกนะครับเห็นไหมครับก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับเราต้องเข้าไปดู indicator ของเขานะครับว่าจังหวะของเขานั้นหลังจากที่เช้าเปิดขึ้นมาเขาสวิงขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับแต่ตอนนี้ย่อตัวลงมาย่อตัวลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท ขออภัยนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอ่าอยู่ที่ประมาณราคา เจ็ดสิบสาม บาทนะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับก็ย่อตัวลงมาเพราะฉะนั้นอาจจะเห็นว่าหลายวันก่อนก็มีการพุ่งแล้วก็สวิงตัวเองขึ้นมาชนตรงนี้ให้เห็นแล้วครับว่ามีการทดสอบขึ้นไปทำ new high นะครับแต่โดยลักษณะทั่วไปของเขานั้นตัว เอส ซี โอ นั้นชี้ลงหมายความว่าช่วงนี้ก็จะเป็นแนวโน้มย่อตัวลงมาก่อนนะครับแต่ว่าเขายังยืนอยู่เหนือกว่าเส้นสองร้อยวันแล้วก็มี วี เอส แอล นั้น sideway อยู่ด้านล่างแล้วก็อยู่ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็หมายความว่าตอนนี้ตอนที่ที่มีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band ถ้าด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับก็แต่ว่ายังคงยืนเหนือกึ่งกลางก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยกลับขึ้นไปที่ด้านบนได้อีกครั้งหนึ่งก็จะมีโอกาสไปทำกำไรได้อีกที่ราคาเจ็ดสิบหกบาทหรือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกบาทกว่าๆได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านรอดูจังหวะอยู่ก็เข้าในจังหวะที่ถ้าเกิดเขาไม่ราคาต่ำกว่านี้ท่านก็เข้าไปได้แล้วก็ กัดฟันทนถือให้ราคาพุ่งขึ้นไปที่เจ็ดสิบหกบาทถึงจะได้กำไรเพราะฉะนั้นแล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับแต่เราก็มานำมาทำมานำเรียนให้ท่านได้ทราบแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะยืนยันการการขึ้นของเขาก็ต้องไปดู time frame week นะครับว่าการยืนยันนะครับราคาของเขาจะขึ้นไปได้จริงๆหรือเปล่าก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นพุ่งไปแล้วก็โดดกระโดดขึ้นไปนะครับทั้งถึงแม้ว่าจะมี วี เอส แอล อยู่ด้านบนนะครับซึ่งเป็นซึ่งบอกว่ายังไม่ขึ้นสูงเพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยๆแต่จริงๆก็คือเขาอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็อยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน เราก็อาจกำลังค่อยๆจะพุ่งขึ้นไปนะครับก็อาจจะไปสูงสุดที่ราคา สูงสุดของเขาก็คือเจ็ดสิบเจ็ดบาทหรือประมาณราคาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดบาทนะครับก็เป็นไปได้นะครับสำหรับ AOT นะครับแต่ว่าถ้าดูจากกราฟตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขายังคงเปิดแล้วก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่แปดสิบบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่า set นะครับ set วันนี้นะครับยังคงบวกนะครับ set บวกก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ กว่าๆนะครับถ้าเกิดเขาสามารถพุ่งขึ้นไปได้อีกตรงนี้ก็อีกประมาณสักสี่ประมาณประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็จะไปที่ราคาใกล้ๆแปดสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้น AOT ก็ มีโอกาสที่จะไปที่แปดสิบบาทถ้า set ยังคงไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าจุดนะครับก็มีโอกาสที่จะไปที่นั่นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจาก Time Frame Week ก็ ตัว AOT ก็ยังคงให้กำไรกับท่านในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ระวังถ้าเกิดว่าท่านขึ้นมาบนดอยแล้วถ้าเกิดท่านไม่ตั้งตั้งคัดนะครับสมมติว่าท่านขึ้นมาที่ ร้อย ขึ้นมาที่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกบาทท่านก็ต้องตั้งคัดลอสไว้ที่ เจ็ดสิบห้า จุด จุดเก้าศูนย์หรือจุดเก้าห้าอะไรประมาณนี้นะครับก็เพื่อป้องกันการที่จะเป็นชาวดอยนะครับเพราะว่าตัวตัวนี้เขาเขาคล้ายๆว่า มันจะมีโอกาสที่จะลงเพราะฉะนั้นในระหว่างเล่นเขาก็จะมีการระแวดระวังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำกำไรระยะสั้นได้แล้วสักบาทสองบาทท่านก็ ต้องตั้งคัดลอสคัดเอาเอาไว้สูงๆนะครับให้ให้สามารถที่จะออกได้ในทันทีเพราะว่า ยังไงสุดท้ายเขาก็จะทำ new high นะครับเขาก็จะต้องทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว AOT นะครับอันนี้เราก็มาพูดให้ท่านเข้าใจกันนะครับทีนี้เราก็ไปจบตัวที่ตัวจริงๆก็อยากจะจบที่กราฟนะครับแต่ตัวนี้นะครับเขามีเครื่องหมายบอกว่า เอส ที นะครับสำหรับ TOP TOP นั้นเป็นอย่างไรนะครับ TOP ก็มีการเพิ่มทุนนะครับของ TOP เริ่มซื้อขายวันพรุ่งนี้นะครับสามสิบนะครับก็ดูสามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์ จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แต่ตัวนี้มี พี อี ที่น้อยที่สุดหมายว่าน้อยกว่าทุกๆตัวที่กล่าวมาเบื้องต้นนะครับ พี อี อยู่ที่ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า TOP นั้นเป็นบริษัทที่ top form นะครับ TOP จริงๆนะครับก็คือไทยออยล์นี่นะครับพอไทยออยล์ก็จะเป็นโรงกลั่นก็ประกอบธุรกิจในการกลั่นและจัดจำหน่ายนะครับเพราะนั้นแน่นอนว่าตัว TOP นี่ก็ต้องทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆไตรมาสที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าจะมีมากมีน้อยลดลงไปยังไงแต่เขาก็ยังคงทำกำไรนะครับเขาก็เป็น TOP เป็นพลังงานนะครับก็เป็น ไทยออยล์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้นะครับมีมีเงินเข้าใน TOP เป็นอันดับที่ห้าที่หกนะครับราคาก็บวกไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วนะครับดูที่ by volume นะครับ TOP ยังคงมีความนิยมนะครับในกลุ่มของพลังงานนะครับก็อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี sell sell by volume sell sell volume อยู่ที่ สี่สิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามาดูทาง bid กับ offer นะครับก็จะเห็นว่า มีทาง bid รอรับอยู่ที่ ห้าแสน นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสองจุดสองห้า นะครับแล้วก็มีทางฝั่ง offer นั้นก็บางเบาลงมานะครับ สี่แสน ห้าแสน แล้วก็ไปเป็นไปในทางฝั่งบวกขึ้นไปนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับซึ่งก็มีโอกาสไหลไปทางฝั่ง offer มากกว่านะครับถ้าเราดูตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูที่การขึ้นลงของราคานะครับอย่างที่เราเรียนให้ทราบตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นมาก็คือเมื่อราคานะครับเทียบกับเวลาสัมพันธ์กันทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น pattern แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรงนี้เห็นไหมครับว่าสูงสุดเขาก็ต้องลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะต้องขึ้นพยายามขึ้นไปสูงสุดอีกรอบหนึ่งขึ้นไปสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดจากต่ำสุดมันก็จะค่อยๆขึ้นไปสูงสุดอีกรอบหนึ่งครับถ้าเป็นนี้เราก็เก็งกำไรในจากจุดนี้ถึงจุดนี้ได้นะครับสุดท้ายยังไงมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นสัญญาณการ turnaround นะครับนี่นะครับเป็นสัญญาณ turnaround ตรงไหนครับก็มีแท่งเทียนสีแดงหนึ่งแท่งแล้วก็มีแท่งเทียนที่มีเป็นคล้ายๆ doji หนึ่งแท่งแล้วในวันถัดมาก็คือเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับจะจะเป็น doji หรือไม่เป็น doji แต่มันก็คือสัญญาณการ turnaround จะบอกว่าช่วงจังหวะนี้ราคามันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป ชนเส้นสองร้อยวันแล้วทะลุเส้นสองร้อยวันแล้วก็ค่อยๆไปที่ราคาหกสิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทุกคนทราบก่อนนะครับถึงว่าแนวโน้มการขึ้นราคาของมันจะเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเห็นอย่างนี้วันนี้เราต้องเข้าที่ราคาปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันอันนี้คือยกตัวอย่างให้ท่านฟังนะครับก็อาจจะเข้าที่ราคาปัจจุบันแล้วราคามันจะค่อยๆให้กำไรท่านกลับไปที่ หกสิบเอ็ดบาทจุดห้าศูนย์ แล้วเราค่อยไปขายตรงนั้นก็ได้นะครับอันนี้คือแนวทางการ แนวโน้มของวิธีการทำกำไรในช่วงจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดท่านอยากจะทำกำไรได้ท่านก็ลองพิจารณานำไป ไป apply ไป ไป ไปใช้ประโยชน์แล้วก็ทำกำไรดูนะครับ ถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ นึกถึง channel นี้แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ แล้วก็กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ นี่ก็เป็นแนวโน้มทำให้เห็นว่าจังหวะของมันเป็นยังไง อีกตัวนะครับที่น่าสนใจก็คือกราฟนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมานะครับ โดยนะครับถ้าเราดูจริงๆ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่ นะครับ แม้ว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ย่อตัวลงมาอยู่ที่ลบลบ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี พี อี ยังคงเยอะอยู่นะครับ หกสิบสี่จุดเจ็ดหก เท่านะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูทางฝั่ง Bid Offer by Buy Volume นั้นอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ Sell ก็อยู่ที่ สี่สิบหก ก็มีความกำลังนิยมของตลาดอยู่นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับต่างนะครับ แล้วก็ถ้ามอง Bid Offer ก็จะเห็นว่าเขาจะไปทางฝั่ง Offer นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่ามีการตั้งกั้นราคาไว้ที่ ห้าสิบสาม บาทนะครับกับ ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้มีฝั่งฝั่ง bid นั้นตั้งไว้ที่ล้านห้านะครับ ก็หมายความว่าไม่มีโอกาสที่มาทางฝั่ง bid ได้ก็จะไปที่ทางฝั่ง offer นะครับ ราคาก็จะไปอยู่ที่ทางฝั่ง offer สูงสุดก็จะไปที่ราคา สี่สิบห้าจุดสองห้า เพราะฉะนั้น ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ากราฟมีโอกาสที่จะไปทางฝั่ง offer มากกว่านะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูที่ indicator นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะเขาก็ค่อยๆย้อยลงมาก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ย้อยลงมาแล้วก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้อยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน ยังไงเสียก็ไม่มีทางที่จะลงมาต่ำนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเราต้องดูว่ามันจะมีแนวโน้มไปได้อย่างไรก็เข้าไปดู time frame week นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นค่อยกลับสวิงกลับขึ้นไปที่ จุดสูงสุดของเขาก็คือ หกสิบห้า บาท ตัวนี้ของกราฟก็มีโอกาสที่จะเห็น หกสิบแปด บาทหรือ เจ็ดสิบ บาทได้นะครับ ถ้าดูจากนี้ก็จังหวะของเขา sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดี เพราะว่ามีจังหวะ sideway up เพราะฉะนั้น แนะนำว่าควรจะเก็บไว้เข้าไปใน favorite นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนเองจะพิจารณาดูนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ เราก็มาอธิบายให้ท่านเห็นถึง อนาคตของกราฟนะครับ แล้วก็ยังมีอนาคตต่อไป เพราะเขาทำเกี่ยวกับหลายหลายเรื่องนะครับ เขามีเมื่อเขามีเงินทุนเขาก็ไปลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเกี่ยวกับ Binance นะครับ ซึ่งค้าขาย Bitcoin ซึ่งตอนนี้ราคาก็กำลังจะทยอยดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Bitcoin นั้นมีโอกาสดีดดีดกลับขึ้นมา แล้วมีการซื้อขายกันเยอะแยะ ตัวกราฟนี้ก็จะได้กำไรบวกเพิ่มเสริมเติมแต่งเข้าไปอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะเป็น story ที่ดีของกราฟอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ดูจังหวะนะครับว่าใกล้ๆเดือนพฤศจิกายนราคาของ Bitcoin ก็จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนตอนนี้กราฟไว้ที่ ห้าสิบสาม บาทก่อน ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ก่อนที่เขาจะวิ่งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ ให้ท่านนักลงทุนพิจารณาดูดีๆก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าเชื่อ channel นี้นะครับ ให้เชื่อใจตัวเองนะครับ แล้วก็พิจารณาเราวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างจาก story ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัว ให้มันมา absorb มาเป็นราคานะครับ ท่านก็ลองพิจารณาถึงจุดแข็งจุดอ่อนจุดด้อยต่างๆ ถึง opportunity นะครับของความเป็นไปได้หรือเปล่าของจังหวะของราคาต่างๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับสำหรับ channel นี้นะครับ Stock Bangkok นะครับแล้วก็ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.